เหตุการณ์ต่อไปเป็นนาทีชีวิตจริงๆนะครับแล้วก็ต้องยอมรับว่าก็โหดพอสมควรนะครับเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะครับฝั่งผู้เสียหายเนี่ยเป็นนักเรียนชั้นม.3 มากับเพื่อนแล้วก็แฟนของเพื่อนก็มากันประมาณ3คน
ค่ะ
ส่วนอีกฝ่ายหนึ่งนะครับเป็นวัยรุ่นช่างกลมาทั้งหมด3คนเช่นเดียวกันเหมือนกับว่า3ต่อ3ทีนี้ฝ่ายวัยรุ่นช่างกลเนี่ยนะครับก็สอบถามทางฝั่งของผู้เสียหายนะครับบอกว่านะครับเองเนี่ยเบิ้ลเครื่องรถมอเตอร์ไซค์ใส่พวกข้าหรืออย่างไรประมาณนี้นะครับเหมือนกับไม่พอใจแล้วก็หลังจากนั้นก็ได้มีการชักมีดดายหญ้าออกมาแล้วก็ขับรถไล่ฟันตลอดทางนะครับแล้วก็เห็นว่าตัวมีดเนี่ยนะครับไปฟันเข้าที่บริเวณศีรษะแล้วก็แขนซ้ายจนเลือดไหลอาบเลยทีเดียวนะครับในฝั่งของผู้เสียหายก็คือเด็กชั้นม.3
อืม ค่ะ
เนี่ยนะครับก็ได้มีการขับรถมาที่บริเวณหน้าโรงพักเพื่อที่จะขอความช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ปฏิบัติงานอยู่นะครับโดยตำรวจเร่งตรวจสอบกล้องวงจรปิดแล้วก็นำตัวผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีต่อไปครับ ไปดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยนะครับที่สถานีตำรวจภูธรเมืองนนทบุรีครับ
ค่ะ
ช่วงเย็นของเมื่อวานนี้เนี่ยฮะสภาพนักเรียนชายชั้นม.3 ของโรงเรียนแห่งหนึ่งอย่างที่บอกนะครับว่านะครับถูกฟันเข้าที่บริเวณศีรษะแล้วก็แขนซ้ายเนี่ยฮะเลือดไหลอาบนะเต็มชุดนักเรียนเลยทีเดียวยิ่งเป็นเสื้อนักเรียนสีขาวก็จะเห็นนะฮะสีของเลือดเนี่ยชัดเจนมากยิ่งขึ้น นักเรียนชายชั้นม.3 นะครับถูกฟันเลือดอาบพร้อมกับเพื่อนขี่รถจักรยานยนต์มาจอดที่บริเวณหน้าโรงพักสภ.เมืองนนทบุรีหลังจากนั้นวิ่งหน้าตาตื่นนะครับขึ้นมาขอความช่วยเหลือจากตำรวจที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่ในโรงพักนะครับ ทีนี้จากการสอบถามเนี่ยทราบว่าเด็กที่ได้รับบาดเจ็บซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์ไปกับเพื่อนแล้วก็แฟนเพื่อนจากนั้นอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยมีวัยรุ่น3คนขี่รถจักรยานยนต์ซ้อนท้ายกันมาโดยมี2คนที่ใส่เสื้อช็อปช่างกลเข้ามาหาเรื่องตั้งแต่แยกศรีพรสวรรค์จังหวะที่ขับรถสวนกันฝ่ายวัยรุ่นช่างกลก็ตะโกนใส่ว่า ทางฝั่งเองเนี่ยเบิ้ลเครื่องใส่หน้าพวกข้าหรอจริงๆก็คือพูดจาหยาบคายกว่านี้นะครับเมื่อมาถึงท่าน้ำหอนาฬิกาเด็กที่สวมเสื้อช็อปได้มีการชักมีดดายหญ้าออกมาคนละเล่มแล้วก็ไล่ฟันตลอดทางก็เลยทำให้นักเรียนชั้นม.3
ค่ะ
ถูกฟันเข้าที่บริเวณศีรษะแล้วก็แขนซ้ายจนเลือดไหลอาบอย่างที่บอกนั่นเองครับ เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับรีบแจ้งอาสามูลนิธิป่อเต็กตึงเดินทางมาที่โรงพักปฐมพยาบาลบาดแผลซึ่งก็พบว่าทั้งศีรษะแล้วก็แขนเนี่ยเย็บหลายเข็มเลยทีเดียวจึงรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลพระนั่งเกล้าเพื่อให้แพทย์ทำการรักษาบาดแผลอย่างเร่งด่วนต่อไปนะครับ บริเวณที่เกิดเหตุแม่ค้าที่ขายของเนี่ยบอกว่าช่วงเย็นๆเด็กนักเรียนมักจะมามั่วสุมกันบริเวณท่าน้ำเป็นประจำอยากให้กำลังสายตรวจลงพื้นที่มาตรวจตราหน่อยนะครับตรวจตราให้มากกว่านี้ชาวบ้านจะได้อุ่นใจมากขึ้นเบื้องต้นเจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนได้เชิญตัวเพื่อนคนเจ็บที่เป็นคนขับขี่รถจักรยานยนต์มาสอบปากคำหารายละเอียดเพิ่มเติม
ค่ะ
พร้อมทั้งจะได้มีการลงพื้นที่ตรวจสอบกล้องวงจรปิดด้วยนะครับเพื่อนำตัวนักเรียนนักเลงที่ก่อเหตุในครั้งนี้มาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปครับ
โอ้นั่นแหละแล้วคนกลางมีมีดแหลมๆเสียบกลางเราเห็นเลยเราเห็นสองคนแล้วคนขับก็เร่งขับไปแล้วรถเมย์มันเลยป้ายรถเมย์ไปอ่ะรู้สึกว่าโดนเลยป้ายรถเมย์รถเมย์มันติด แล้วเรามองตามไปไอ้คันหลังเนี่ยแซงขวาเลยสงสัยไปไล่กันทันตรงนั้นอ่ะ นั่นแหละน่าจะไล่ทันกันตรงนั้นแล้วไอ้เด็กไอ้ขาวดำมาซ้อนสาม เราว่ามันต้องโดนไอ้คนหลังสุดแน่เลยถ้าโดนเราโหแล้วพอสักพักกู้ภัยก็แวบๆไปเราว่าโหมันต้องโดนแน่สงสารลูกเอ้ย นั่นแหละ
อยากฝากอะไรถึง
อยากฝากยังไงอ่ะเพราะว่ามันเวลาโรงเรียนเลิกเจ้าหน้าที่ตำรวจคงดูไม่ทันเพราะว่าไม่ใช่บริเวณท่าน้ำมันไม่ใช่บริเวณท่าน้ำแล้ววันนี้พี่ชายวันนี้ตำรวจแยกกับไม่มีอ่ะมีเขาเลิกแล้วตำรวจแยกเลิกแล้วเมื่อกี้เนี้ยตำรวจจราจรเลิกแล้วจริงทุกทีมีตำรวจจราจรตรงนี้จังหวะตำรวจจราจรเลิกพอดีก็เลยไม่อยากฝากอะไรเพราะว่าเขาก็ดูแลดีแล้วทีนี้มันไม่ใช่โซนท่าน้ำ
ครับ
แต่ท่าน้ำก็ควรจะมีบ้างเพราะว่าท่าน้ำเด็กวัยรุ่นเยอะ
อยากให้เพิ่มความปลอดภัยด้วยการตรวจ
อยากให้เพิ่มช่วงโรงเรียนเลิกเนี่ยวัยรุ่นมันชอบตีกัน แต่ก่อนเคยมีระเบิดปิงปองตรงเซเว่นก็มีตรงโรงเรียนนู่นก็มีตรงช่วงโรงเรียนตรงนั้นล่ะ 3-4 โรงเรียนตรงนั้นล่ะมีมันก็แบบว่าพอได้ยินเสียงก็เลยหันไปดูนะไอ้ตรงทางม้าลายอ่ะเด็กนักเรียนใส่เสื้อขาวกางเกงดำอ่ะตะโกนว่าอะไรโว้ยอย่างเงี้ยแล้วก็กลับรถไปโน่นส่วนไอ้คันที่ฟันอ่ะคันที่ฟันที่มีอาวุธอ่ะมันเลยมานี่มาเลยมาแถวเนี้ย มาเลยมาแถวนี้ปุ๊บทางม้าลายเนี้ย อีกเชือกนึงแล้วมันก็กลับรถไปนี่ แล้วมันก็กลับรถไปวัดเลนเลยย้อนเลยเนี่ยแต่กล้องวงจรปิดเนี้ยมีอาจจะเห็นหน้าเขา
แต่ไม่มีใครถ่ายคลิปไว้ใช่ไหม
ใช่ไหม ไม่มีจังหวะเร็วมากแล้ว
แล้วมันว่าไง
แล้วอยู่ดีมันขับมาข้างๆมาบอกว่ามึงไล่พวกกูเหรอแล้วมันก็ฟันเข้าไอ้เจก่อนแล้วมันก็ฟันเข้าหลังผม
อ่า พูดจบฟันเลยเหรอ
ครับ
คนฟันนี่ซ้อนคนซ้อนหรือว่าคน
คนซ้อนคนฟันนี่สองคน
ซ้อนคนที่สองหรือที่สาม
มีคนละเล่ม
สองคน คนที่สองกับที่สามมีคนละเล่มเลยเหรอ
ใช่ครับ
เหรอแล้วคนฟันคนไหนคนที่สองหรือคนที่สาม
สองคนเลยครับ
อ๋อมีคนละเล่มชัวมาเลยที่แขนกับที่น้องเจเลยนะที่หัวเลยนะแต่เราไม่โดนนะ
ครับ ครับ ไม่โดนไม่ผมโดนแต่ว่ามันไม่เข้าไง
อ๋อครับ
เห็นอีกทีจำหน้าได้ไหมครับ
จำไม่ค่อยได้
จำหน้าไม่ได้
แต่ลูกชายผมบอกจำได้
แต่ใส่เสื้อวัดธินกร
เจมบอกเจมจำได้
ทรง
คนหนึ่ง
มันมีเสื้อสีฟ้าวัดทิน
อ๋อแล้วอีกสองคนใส่ชุดช่างเหรอ
ใช่ครับ
โอเค